นี่ได้หมดถ้าสดชื่นเปิดตัวนักข่าวใหม่ รายการทุบโต๊ะข่าวแต่ไม่ยกมือไหว้ ชิบหายกันเลยทีเดียวนะครับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านก็ มาพูดถึงเรื่องนี้แบบสองมุมเหมือนเดิม และทุกคนในหมู่บ้านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันว่า คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ผมแบ่งแยกก่อนเลยนะเรื่องนี้ผมว่า หลากคนหลากความคิดแต่ละช่วงสังคมช่วงอายุก็จะคิดต่างกัน อันนี้ทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกอ่ะการไหว้นะมันเป็นการที่ วัฒนธรรมไทยอ่ะมันสื่อสารกันมาอยู่แล้วว่าทุกคนไหว้มันก็คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่ารักใช่ไหมแต่ถามว่าการที่ไม่ไหว้ ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายถูกไหมเราไปบังคับให้ทุกคนไหว้กันไม่ได้เขาไม่รู้จักกันไม่หรือว่า ไม่อยากเคารพกันไม่ไหว้มันก็ไม่เป็นไรแต่การไหว้ก็เป็นเสน่ห์ให้ตัวเองดูน่ารักหรือถ้ามุมมองในรายการเนี่ย การที่ไหว้มันก็เป็นสิ่งที่สมควรเพราะเขาทำสืบต่อกันมาเพราะว่ามันเป็นช่องเขาเรียกว่า on TV ด้วยไม่ใช่ on social ถูกไหม แต่ เรื่องนี้ที่เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะมันก็ ลืมเท้าความเนาะ ก็รายละเอียดมันประมาณว่าเขาเปิดตัว รายการเสร็จแล้วเปิดมาปุ๊บสวัสดีสวัสดีสวัสดีเสร็จก็พี่ๆนักข่าวสองคนก็แนะนำว่าเนี่ยเป็นพิธีกรใหม่คลื่นลูกใหม่ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็ตัดภาพมา close up ที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็สวัสดีค่ะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตึ๊ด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 อะไรแบบเนี้ยฝากเนื้อฝากตัวด้วย ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าว่าสวัสดีแต่ไม่ยกมือไหว้ แค่นั้นแล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์มาว่าเลิกดูเลยค่ะไม่ชอบเลยค่ะทำไมไม่ให้โอกาสคนที่จบมาตรงสายคะเรื่องนี้ผมเจาะเลย รู้ไหมว่าสมัยนี้ที่เขาดึงคนอะไรพวกนี้มาเนี่ยเขาก็จะเอากระแส คลื่นลูกใหม่มาใช้แล้วก็คนที่ติดตามเจนนี่จะได้เข้ามาดูรายการนี้มากขึ้นด้วย มันเป็นทุกวงการนะครับเหมือนใครที่เป็นกระแสอยู่ก็เอาไปโฆษณาไปรีวิวไปนู่นไปนั่นไปนี่ไม่ว่าจะกระแสดีหรือไม่ดีแป๊บหนึ่งโหงานปังมากเลยถูกไหมแต่ก็อยากให้เป็นในแนวทางที่กระแสแต่ดีๆนะ คอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมไม่ยกมือไหว้รุ่นพี่ทำไมไม่ยกมือไหว้คนดูทำไมกิริยาไม่ดีเลิกดูกันไปเลยอะไรแบบนี้มุมมองผมว่า มันก็เกินไปนะ เพราะว่าเขาอาจจะผิดพลาดในการลืมยกมือไหว้หรือว่าผมเห็นตอนแรกอะที่เขาเปิดรายการมาเขาก็ยกมือไหว้พร้อมกัน3คนแล้วนะลองกลับไปย้อนดู ผมก็ไม่รู้ว่าเจนนี่เขาเองเขาอาจจะคิดว่าอ๋อก็ยกมือไหว้ไปแล้วแล้วอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะแค่ทักทายก็ได้หรือว่าเขาบีฟงานกันมาแบบไหนว่าไหว้ครั้งเดียวไม่ต้องไหว้บ่อยเคยมีนะถ้าเกิดว่าไหว้บ่อยๆก็บอกว่าไม่ต้องไหว้บ่อยไหว้ทีเดียวพอที่เหลือพูดแบบเวลาไปทำงานนู่นนั่นนี่มันมีจริงๆแล้วแต่บีฟงานด้วยแล้วบางทีอะเรื่องราวแค่นี้มันผมว่ามันไม่น่าใหญ่โตได้ขนาดนี้ถูกปะชาวเน็ตก็บางทีก็เวอร์วังเกินไปสักหน่อยแค่ตักเตือนดีๆก็ได้บอกว่าน้องเจนนี่ คราวหน้าเนี่ยเวลาทักทายคนดูเนี่ยเปิดตัวแบบนี้ควรจะยกมือไหว้ให้เป็นเสน่ห์ให้มีความน่ารักให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมไทยอะไรแบบนี้ก็น่าจะดีเพราะว่าบางทีชาวเน็ตก็ปากแซบนะ รุนแรงเหมือนกันมึงเองไม่ชอบให้คนอื่นปากแซบใส่แต่มึงชอบปากแซบใส่คนอื่นอีบ้า เอาไว้ปากแซบฮาฮากับคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันเพื่อนๆกันแบบนั้นดีกว่าแต่บางคนนะมันปากมันชอบบูลลี่ชอบหาเรื่องคนชอบสร้างดราม่าให้คน มันมีคนหลายประเภทไงคนที่พูดจาหยาบคายแต่แค่เฮฮาในกลุ่มเพื่อนเขาจะรู้กันนะว่านั่นมันแค่บันเทิงแต่ไอ้พวกที่แบบแอนตี้คนนั้นพูดไม่เพราะคนนี้กิริยาไม่ดีส่วนใหญ่ มึงนั่นแหละตัวสันดานเหี้ยเลยส่วนใหญ่นะย้ำว่าส่วนใหญ่นะครับดราม่าลงควิก ก็เป็นประมาณนี้เนาะโดยรวมแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายอะไรถามว่าฝ่ายที่มาตักเตือนก็ถูกต้องเพราะว่าวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างนี้คนในสังคมไทยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคนในสโคปนี้อยู่ถูกไหมคนที่สังคมแบบสมัยใหม่ว่าไหว้ไม่ไหว้ก็แล้วแต่ ก็จะมีสังคมในกลุ่มเล็กเพราะว่าอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หน่อยหรือว่าคนรุ่นใหม่จริงๆบางคนก็มีสัมมาคารวะอย่างผมเนี่ยไหว้แต่มาบ้านยันยามยันใครผมก็ไหว้หมดนะแล้วแต่แต่ว่าการไหว้เนี่ยเป็นเสน่ห์ก็จริงนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ ทำตัวไม่น่าเคารพบางทีเขาก็ไม่อยากไหว้เหมือนกันนะก็ฝากถึงคนที่อยากให้โดนไหว้ก็ทำตัวให้น่าเคารพด้วยอะไรกันนะสำหรับเรื่องประเด็นนี้ใครคิดเห็นยังไงก็ลองมาพูด แลกเปลี่ยนกันนะสำหรับผมก็สองมุมของผมก็ประมาณนี้นะว่าไงบ้างทุกคน